กับวันนี้เราจะมา วิเคราะห์ <laughs> การ วี เอส กันระหว่างดอกเตอร์นัทกับคนตื่นธรรม พูดถึงการตกนรกหมอดูตกนรก หรือเป็นเปรตประมาณนั้น และเถียงกันเรื่องพุทธธรรม แล้วพระไตรปิฎก ทำให้ทุกคนสับสนมากๆ นี้เขาเรียกว่าสัจธรรมปฏิรูปหรือสัจจะปฏิรูป เนี่ยอันตรายมาก เพราะการไม่เข้าใจ ในเรื่องของบริบทหนึ่งบริบทของ พุทธศาสนาพระไตรปิฎก สองบริบทของประเทศไทย หลายคนสับสนเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์นรก เรายึดแต่ ศาสนาอย่างเช่นลูกศิษย์หลายคนเอาฉันคนยุโรปเขาไม่มีพุทธศาสนาทำไมเขาจะไปนรกยังไงยังไงนี่คือปัญหา สอนผิดผิดไม่เข้าใจบริบท ก่อนอื่นคุณต้องทำความเข้าใจเสียก่อนว่า อาชีพทุกอาชีพมันสามารถตกนรกได้นะถ้าคุณทำผิดกฎ กฎอะไรเขาเรียกว่ากฎบ้านกฎเมือง ทุกประเทศเขามีกฎของเขา เขามี มัจจุราชมียมทูตจะเอาคุณลงนรกไม่ใช่พุทธศาสนาไม่ใช่พุทธไม่ใช่นรกในพุทธศาสนาแล้วมันคนละเรื่องเลยครับ นี่คือคนหลายคนคนไทยและทุกคนสับสนมากๆเอาคำนี้ มาเป็นสัจธรรมปฏิรูปหลอกชาวบ้าน เอานิพพานบุญมาหลอกชาวบ้าน โดยเพราะก้าวล้ำไปถึงอาชีพการดำเนินชีวิตของคนคุณทำอาชีพนู่นชีพนี้ตกนรกนรกเนี่ยมันอันตรายมาก ประเทศไทยเขามีกฎสวรรค์กฎนรกอยู่หนึ่ง ถ้าคุณทำผิดต่อมหาราชาเนี่ยคุณอันดับหนึ่งเลยทำผิดก่อนายหลวงเนี่ย จับจ้วงเนี่ยแน่นอนเลยครับ สองก็คือทำผิดกฎของบ้าน คือไม่กตัญญูเนี่ยคุณแน่นอน ก็กฎบ้านกฎเมืองกฎวัดกฎวัดในสุดท้ายแต่ว่า ไม่ไม่ร้ายแรงเท่ากับกฎกฎวัดวิธีง่ายๆไม่ให้เราตกนรกอย่าไปยุ่งกับวัดเหมือนเราเป็น เหมือนเราเป็นอะไรเหมือนเราเหมือนเราเป็นนักเรียนหรือเป็นทหารแล้วไม่ต้องไปอยู่ในกฎนักเรียนแล้วก็ไม่ตกนรกถ้าคุณไปยุ่งเนี่ยแบบคนตื่นทำไปยุ่งอ่ะคุณอาจจะตกนรก เข้าใจอะไรผิดๆเยอะเรียนแค่ อ่านคัมภีร์แล้วมาเถียงกันเอาเป็นเอาตายทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน นี่คือปัญหานะครับก่อนอื่นคุณต้องไปทำความเข้าใจกฎเมืองของประเทศ กฎเมืองของประเทศเขาอย่างหนึ่งกฎเมืองก็คือการปกครองราชาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยเห็นไหมพวกที่ต่อสู้ประชาธิปไตยเนี่ยตกนรกหมด นี่คือกฎของประเทศไทยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ยอมรับนี่เป็นกฎเมืองเลยครับ กฎยมทูตกฎมาจุราชคนไทยต้องตาสว่างได้แล้วไม่ให้เขาหลอก สองก็คือกฎกตัญญูกฎบ้าน กฎบ้านมีอะไรก็คือกตัญญูหน้าที่ของพ่อแม่ตระกูลเนี่ยสำคัญมาก ในตำราพิชัยสงครามก็ถือว่า อันดับหนึ่งเลยก็ ถ้ามีบ้านเมืองมีปัญหาคุณเอาบ้านเมืองก่อนนะครับ ลูกเมียพ่อแม่คืออันดับสองก็เอาเอาบ้านเมืองก่อนมารักษาบ้านเมืองก่อนสองก็คือ เอาพ่อแม่สามเอาพี่น้อง สี่เอาลูกเมียลูกเมียคนอันดับที่สี่เลย นี่คือบริบท ไม่ต้องมาเถียงไร้สาระพระไตรปิฎกมันคนละประเด็นแล้ว ดีชั่วอยู่ที่คุณ สอนอะไรนี่คือลักษณะมันเข้าสู่สัจธรรมปฏิรูป พูดเก่งอันนี้เก่งกลายเป็นประเด็นปัญหาแล้วนะนี่อันตรายมากนี่คือ พุทธศาสนาในประเทศไทยหรือกฎของประเทศไทยกฎสวรรค์นรกอย่าเอามาตีกินนี่อันตรายสวัสดีครับ